สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดปลาราดพริกกันเด้อจ้า ก็มีปลานิลตัวหนึ่ง ก็มีไอ้น้ำมะขามเปียก พริก กระเทียม รากผักชีจ้า อันนี้เราจะมาตำให้ละเอียดเนาะจ้า มีน้ำตาลปี๊บ ผักชีไว้โรยหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวปลานี่เราจะเอาไปบั้งก่อนเนาะ แล้วก็เราก็จะไปทอดจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า นี่เราจะมากลับปลาเลยจ้า โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ เออด้านด้านที่สองนี่คือเราไม่ต้องทอดนานนะคะ จะจะใช้เวลาน้อยกว่า จ้า เรามาตำพริกกระเทียมรากผักชีเลยจ้า ละเอียดเลยเด้อจ้า กระเทียมรากผักชี อันนี้เราตำพริกกระเทียมแล้วเด้อจ้ะ ตำให้ละเอียด อันนี้เราก็ตำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ สิเอาไปผัดเลยจ้ะ พริกกระเทียม รากผักชี อันนี้เราตำเสร็จแล้วเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดเลยจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำปลา น้ำตาลปี๊บจ้ะ หอม <laughs> เราจะชิม โอเคแล้วจ้ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปราดไอ้ ปลาที่เราทอดไว้เนาะจ้ะ นี่จ้า ปลาราดพริกเสร็จแล้วจ้า ฝากกด like กด share กด subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า